ปั่นแบบใหม่ 3 ปุ่มโคตรโกงพร้อมวิธีกด
สามปุ่ม นี่ไงปั่นสามปุ่มอ่ะ สวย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  ปั่นสามปุ่ม นี่ไงปั่นสามปุ่ม ดูผมจะปั่นให้ดู
ไม่มีใครครองบอล
สามปุ่ม อุ้ยทำไมมันดูเวอร์เวอร์วะ อุ้ย เอาใหม่ได้ปะเนี่ยสามปุ่ม นี่อ่ะสามปุ่มแบบเข้าข้อ มันคือแบบยิงให้เข้าข้อหนักกว่าเดิมใช่ไหม
คริสเตียโนโรนัลโด
สามปุ่ม นี่ไง
เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนัก
มาสามปุ่มอีกรอบหนึ่งเอามุมนี้เลย
เขาผ่านไปแล้ว
มุมนี้เลยสามปุ่ม โอ้โหกรอบแล้วก็มีเนื้ออยู่ตรง โอ้โหสามปุ่มไอ้สัตว์จะหลุด
การป้องกันมากกว่า
ปั่นสามปุ่ม โอ้โห เข้ามุมสามเหลี่ยม ปุ่มเบียด ปุ่มปั่น ปุ่มยิง L2 R1 O ปุ่ม Z ปุ่ม C แล้วก็ปุ่ม D พร้อมกัน 3 ปุ่ม ลูกมันโด่งขึ้นไหมใช่ ลูกมันโด่งขึ้นเมื่อกี้เข้าสามเหลี่ยมเลยเว้ย